แฟนคลับใจหายนางเอกหมอลำชื่อดังประกาศอำลาเวทีคำผุนรวมมิตรและวงการหมอลำ ทำเอาเหล่าพ่อยกแม่ยกต่างใจหายกันเป็นแถวเมื่อบาสปัทมนันท์คำผุนร่วมมิตรนางเอกหมอลำชื่อดัง สมาชิกวงคำผุนร่วมมิตรเจ้าของผลงานเพลงมักอ้ายผิดไผบอกได้ประกาศลงจากวงและอำลาวงการหมอลำโดยโพสต์แจ้งข่าวระบุว่าวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน หกหก ปิดฤดูกาลคำผุนร่วมมิตร กาลเวลาย้อมมีการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นใหม่คือสิ่ง สวยงามเสมอวันส่งท้ายของการยืนบนเวทีคำผุนร่วมมิตรและบทบาทหน้าที่ของนางเอกบาสปัทมนันท์เป็นวันอำลาวงการหมอลำซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปก็มีหลายๆคนมาส่งกำลังใจให้กับบาสเป็นจำนวนมากรวมถึงแอนอรดีนางเอกหมอลำดังชื่อได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าหมานหมานเด้อปิดวงเป็นกำลังใจเด้อเพื่อนน